สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราเป็น EP เมืองโบราณศรีมโหสถครับ ที่เราอยู่ตอนนี้คือ ฐานเทวสถานพระวิษณุ ตัวฐานเทวสถานนะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองโบราณศรีมโหสถอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ก็ จะมีป้ายเล็กๆนะครับ อยู่ทางด้านหน้านะเดินเข้ามาสวนชาวบ้านซึ่งเป็นสวนส้มโอนะครับ ประมาณสัก 30 เมตร ก็จะถึงตัวฐานเทวสถานพระวิษณุแล้ว นะครับ ตัวเทวสถานนี้นะครับเคยเป็นที่ประดิษฐานของ พระวิษณุสีกรประทับยืน นะครับ ก็คือสร้างขึ้นเมื่อปีศตวรรษที่ 12 นั่นคือน่าจะประมาณสัก 1,400 ปีที่แล้ว นะครับ ก็คือทรงเป็นเทพเจ้าผู้ปกครองผืนดินและก็แผ่นน้ำ นะครับเทวสถานนี้นะครับก็คือสร้างขึ้นณตำแหน่งตรงกลางคูเมืองคูน้ำกลางเมืองนะครับ ซึ่งคูน้ำนี้จะห่างไปประมาณ 80 เมตร แล้วก็มีความประสงค์ในตอนสร้างเนี่ยก็คือน่าจะให้มีความสัมพันธ์กับคติความเชื่อ นะครับในเรื่องของการประกอบพิธีบูชาพระองค์ เพื่อคุ้มครองแล้วก็ให้ความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์พูนสุขกับชาวเมืองศรีมโหสถในเวลานั้น นะครับปัจจุบันนี้นะครับเทวสถานนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ฐานสี่เหลี่ยมรูปศิลาแรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีมุกนะครับเป็นแบบมีมุกสีด้าน ด้านหน้านะครับก็จะมีเหมือนกับแท่นส่งน้ำเทวรูปขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ทางมุมทั้งสองข้างนะครับ ก็จะกัดเป็นแบบเหมือนโค้งสันนิษฐานว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่สถานที่เอาไว้วางแท่นบูชา เพื่อประดิษฐานรูปเคารพของเทพชั้นรองอื่นๆ แล้วก็เครื่องบูชาอื่นๆนะครับ แล้วก็ตรงมุมทั้ง4ฐานตรงเสาวงกลมนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับ เสาและรองรับโครงสร้าง หลังคานะครับ ซึ่งทำด้วยไม้ในสมัยนั้น นะครับ แล้วก็ทางด้าน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเทวสถานนี้นะครับ ก็คือห่างไปเนี่ยด้านหลังประมาณ 17 เมตรนะครับ ก็จะมีแท่นศิลาสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างประมาณ 3.8 เมตรนะครับ มีเสาทั้ง5เสานะครับเรียงกันนะครับ สันนิษฐานนะครับว่าเป็นแท่นสำหรับพราหมณ์ในการประกอบพิธีการบูชาพระวิษณุ นะครับ ก็สำหรับตัว องค์พระวิษณุนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยคือทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ปราจีนบุรีเนี่ยก็คือเก็บไว้ในพิพิธภัณฑสถานนะครับ ก็ แล้วก็ทางตัวฐานเทวสถานนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็น มรดกนะครับ เมืองโบราณศรีมโหสถ นะครับสำหรับ การเดินทางมานะครับ ตัวฐานเทวสถานนี้นะคือจะอยู่ใน เขาเรียกว่าในส่วนของชาวบ้านนะครับมันจะมีทางเดินเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมีทางล็อกนะครับก็คือถ้าเกิดเราขับรถตามทางมาเนี่ยคือมองไม่เห็นต้องสังเกตตัวป้ายดีๆหรือเกิดจะให้ง่ายที่สุดก็คือ Google Map ดีสุด นะครับ ก็ สำหรับ ข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กลับขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ